ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่ฟาร์ม ที่บ้านบ่อใหญ่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ ฟาร์มนี้จะมีอะไร ติดตามผม ไปดูเลยครับ ตรงนี้เป็นโรงเก็บฟางนะครับ สำหรับให้วัวกินนะครับ อันนี้ วัวก็อยู่ใน คอกครับ
เขาต้องแจ้งเลยครับ
อันช่องอันนี้เพิ่นเอิ้นช่องยังลูกเนี่ย
ไม่ขึ้นงัวครับเอางัวขึ้นรถครับ
อ๋อช่องนี้เป็นช่องเอาไว้ให้งัวขึ้นรถนะครับ เวลาเสียวงัวไปขายหรือว่าเพิ่นมาซื้องัวเพิ่นเอางัวขึ้นรถบางนี้ครับ ขออนุญาตสอบถามคุณลูกสวงไดเนาะนี่เนาะ
ครับผม ซื้อ ดีครับ
เสียติกเนาะอยู่บ้านหยังบ้านนี้บ้านหยัง
บ้านบ่อใหญ่ครับ
บ้านบ่อใหญ่ตำบล
ตำบลคูคำอำเภอซำสูงครับ
คูคำอำเภอ
ซำสูงครับ
ซำสูง
ครับ
จังหวัดขอนแก่นเนาะ
ครับผม
เขาไปเมืองทางไหนได้บ่เนี่ย
ได้ครับ
มันตีมันกัดมันนั่นบ่เขาทางไหน
มาครับ
ญาติมันถีบ พอญาติมันถีบ โอ้ เอาเขามาทางไหนแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นพันธุ์อย่างลูกเนี่ย
พันบามัดโน่นเลยครับ
พันธุ์บามัน
ครับ ครับผม
อายุมันประมาณจักปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณ3 ปีครับ
อันนี้3 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
ซื้อมาตอนนั้นซื้อมาตัวใหญ่หรือว่าตัวน้อย ซื้อลูก
เพิ่งซื้อมาเมื่อนี้ครับ
โอ้ไม่ได้ซื้อมาเมื่อนี้
ครับผม
โอ้อายุประมาณ3 ปีดี
ครับ3 ปี
3 ปีกว่าๆเนาะ
ครับผม
ตัวผู้ซื้อมาจากไหนลูก
ซื้อมาจากอุดรครับ
โอ้ มาจากอุดรนะครับ
ครับมาจากอุดร
จากอุดร โอ้แสดงว่าเพิ่งลงมามันมาได้เนาะ
แม่นครับประมาณว่าบ่ายสองครับ
อ๋อ ดีอันนี้ได้ขนาดอันนี้
อันนี้เซอร์เลยครับ
โดนไป
อันนี้ก็มาหมดเลยครับ
โอ้อันนี้มาพร้อมกันนี่คือกันกลุ่มนี้พร้อมกันมาเนี่ย
ครับ ผสมกัน แม่นครับพร้อมกันหมดครับ
อ๋อพร้อมกันเบิดที
ครับผม
เป็นบามันเนาะ
อันนี้เซอร์เลยครับ
ยังก่อน
เซอร์เลยครับ
โอ้โซเล่ นะครับ ซื้อมาจากที่อุดรนะครับอันนี้ก็เหมือนกันไหม
ครับ ตอนนี้อันนี้หัวกัด แองกัดแล้ว
งัวยังก่อน
แองกัดครับ
อุ้ยมันติดถีบวะโอ้
บัวครับ
โอเค ทอดมันนี่ก็ทอดหรือมั้งเนาะ
ครับผม
แองกัดตี
ครับผม
พร้อมกันป่ะเนี่ย
งานครับมาไม่หมดมือเลยครับ
โอ้ ข้อนี้สรุปแล้วมาใหม่ทั้งเบิดเตี่ย
แม่นครับ
จักตัวลูกซื้อมาใหม่นี่
13 ตัว
13 ตัววะตีโอ้โหนะครับ
ครับผม
บ้านนี้พอหลังจากเขาซื้อมาแล้วเขาสิเลี้ยงอยู่อีกโดนปานใด
ครับ วันพุธก็ไปขายตลาดบ้านหันล่ะครับ
โอ้วันพุธก็ไปตลาดสิตลาดที่ไสก่อน
ครับผม อยู่บ้านหันครับสารคาม
บ้านหัน บ้านหันอยู่อำเภอเมืองบ่
แม่นครับอยู่สารคามครับ
โอ้อยู่สารคามตินะครับ ก็ขึ้นรถไป
แม่นครับครับครับผม
ขายอยู่สารคามติ โอ้ โทษเถอะอันโทษ
ครับผม
ตัวนี้ตกบอกราคาได้ประมาณเท่าไหร่
ซื้อมาก็30,000กว่าครับ34,000 30,000
ตัวนี้ 30,000ติเนี่ย
ครับ30,000กว่า
ตัวละนี่ตัวละ30,000กว่าๆนะครับท่านผู้ชมครับเป็นตัวผู้นะครับ เป็นนายฮ้อยนะครับนายฮ้อยหนุ่มๆ <laughs> นายฮ้อยหนุ่มๆนะครับแห่งเมืองขอนแก่นนะครับเขามาสิเขาเอามาเลี้ยงสิเขาเอาได้ฉีดยาฉีดอย่างมันบ่เนี่ย
บ่ครับบ่ได้ฉีด
มาเขาก็เอาขึ้น
เอาแม่นครับ
เอามาพัก
เอามากินเฟียงมาพักไว้ครับ
ไว้กินเพียงกินอย่างเขาก็เอาไปขายต่อ
ครับไปขายต่อ
เป็นนายฮ้อยสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ เขาอันรับอาชีพนี่มาหลายปีเป็นไงครับเนี่ยหลายปีไป
หลายแต่โดนแล้วครับเฮ็ดนำพ่อครั้บ
โอ เฮ็ดแต่พ่อแต่แม่ติ
ครับผม
อันนี้เขาเฮ็ดเองโดยตรงเลยบ่เนี่ย
บ่ครับไอ้เฮ็ดนำพ่อล่ะครับพ่อพาเฮ็ดครับครับ
โอ้เฮ็ดนำทอ เดี๋ยวนี้ทอพ่ออยู่ไส
อยู่ในบ้านครับ
โอ้อยู่ในบ้านนี่เอ้ยเสียดายเนาะบ่ได้ บอกกับเราเนาะ
ครับ
บ่ได้สัมภาษณ์เราว่าสอบถามเรานะครับ แสดงว่ามีอาชีพเป็นนายฮ้อยนี่ ทั้งพ่อทั้งตระกูลทั้งครอบครัวเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เป็นยังไงราคางัวดีป่ะ
มันก็ ราคาก็แพงอยู่ล่ะครับ
ถือว่าขึ้นดีป่ะแพงดีอ๋อราคางัวดีดีนะครับ
แม่นครับ ขึ้นอยู่ครับ
เขาเอาไปขายนี่เขาได้ตั้งราคาไว้ในใจเลยบ่ว่าสมมติว่าราคาตัวนี้เกิดมีคนใหม่ราคานี่เขาก็ปล่อยได้ดีป่ะ
แม่นครับผม
อ๋อ
พอมีกำไรตัวละ400-500ตัวละพันก็ขายครับ
โอ้ ตัวละ400-500ตัวละพันก็ขาย
แม่น
เอาคือที่เอาหน่อยแต่คือว่าเป็นหมื่น
อืม มันบ่ได้แล้วเอา
มันได้ซ้ำนี่อ๋อ
ครับเอาหลายตัวสู้เอาครับ
เขาถัวเฉลี่ยหลายตัวติ
แม่นครับ
บ่มันสิคุ้มกับค่าขนส่งเขาติคุ้มอยู่เนาะ
มันก็ ได้ตัวละพันตัวละ500
อ๋อเขาก็นั่นไปเขาก็ปล่อยไปว่าไง
ครับ ครับผม
นะครับ
ให้เขามาซื้อนำเราประจำนะ
เขาก็มีว่าไงจับนี่ก็ภาษานี่ก็จับเสียกสิ
ครับจับเชือกครับ
อ๋อนี่จับเสียกนะครับ นะครับอ่ะยังพ่อยังนู่นบัดนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกอาชีพนึงนะครับอาชีพนายฮ้อยนะครับอาชีพนายฮ้อยวัว อาชีพนายฮ้อยวัวนะครับ
นี่เป็นงัวใหญ่มัดไว้นี่ครับแต่ว่างัวน้อยไปปล่อยผูกไว้พู้น
แต่ สิให้พาไปเบิ่งหม่องพุ่นจักนิดนึงนะครับอันนี้เป็นวัวใหญ่นะครับเนาะ
ครับผม ครับ
วัวใหญ่
งัวกลางๆกันปล่อยมันก็ชนกันครับ
ปล่อยซ้อนกันเนาะนะครับ โอเคเดี๋ยวพาพ่อยางบนพุ่นนิดนึง ดูกำลังเรื่อยๆ เอาสักหนึ่งครับเอานี้ได้ปะ
ประตูมันอยู่ไหนครับ
โอ้ประตูอยู่ไหน ก็ไปยังก็ไปยัง เพิ่งกินอีกก็ได้นะครับ อ๋ออันนี้อาหารมันก็เป็น เพียงธรรมดาเลยทีลูก
อันนี้ครับ
อาหารก็เป็นฟางแห้งนี่นะครับท่านผู้ชมครับได้ผสมยังปะ
บอครับใส่ กากเบียร์ครับ
อ๋อ อันนี้ก็ผสม
ครับอันนี้กากเบียร์ครับ
กาก เบียร์มาดิ
นั่นครับ
กับผสมนิดนึงนะครับ
กับอาหาร
ผสมอาหารเมื่อไหร่ นะครับ อันนี้เป็นวัวเล็กนะครับอันนี้เอามาพักไว้จะซื้อเป็นปะ
นั่นครับมาพร้อมกัน
โอ้เอามาพร้อมกัน นี่นะครับ มันเป็นพันธุ์อย่างลูกของยังปะเนี่ย
นี่ก็งัวไทยบราห์มันเฮาธรรมดาเนี่ย
เป็นงัว โอ้งัวธรรมดางัวไทยดิแต่ว่าพี่พ่อว่างัวอันนี้งามว่ะ
ครับงัวบราห์มัน
มันสวยแบบธรรมชาติไหม
ครับ
นะครับ สวยแบบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม เป็นงัวแดงเนาะนี่เนาะงัวแดง
ครับ
นะครับเนี่ยครับโอ้สวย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  ลูกหันหน้ามาทางนี้ จะได้
ครับ
คุณลูกมีอย่างสิฝาก ท่านผู้ชมอยู่ทั้งบ้านท่านที่สนใจอยากเป็นนายฮ้อย
ครับ
พ่อค้างัวครับ
ครับบ่มีหยังฝากครับกับ อาชีพนี้ก็ดีครับพอได้ใช้อยู่ครับ อยากให้ คนหันมาเฮ็ดนำกันนะครับ
นะครับ เป็นอาชีพที่โอเคทำรายได้พอสมควรเนาะนะครับ
ครับ ครับดีกว่าไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่ครับ
โอ้ นะครับนะครับคุณลูกมีเบอร์โทรศัพท์อหย่างบ่เพื่อมีท่านผู้ชมสนใจอยากจะขอคำแนะนำปรึกษานะครับ
ครับมีครับ
โอเคครับ
098ครับ6305744ครับ
ครับติดต่อชื่อคุณ
ชื่อติ๊กครับ
ชื่อน้องติ๊กนะครับนะครับผมครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้นำท่านดู
ครับครับ
งัวนะครับ อันคอกยังเกาะ
ครอบครัวตาตุ้ยครับ
ของงัวตาตุ๋ยนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากท่านสนใจนะครับ
ครับผม
หรือว่า มีเรื่องที่จะขอคำชี้แนะ รับคำชี้แนะจากลูกก็
ครับ
เชิญได้นะครับ
ครับ
ครับยังไง สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งคือนะครับขออนุญาตฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ